สวัสดีครับ วันนี้เรามา อยู่ที่ท้องทุ่งนานะครับ มาดูไอ้ดื้อนะฮะ ไอ้ดื้อตอนนี้ได้ ได้แปดเดือนแล้วฮะ ไอ้ดื้อของเราแปดเดือนนะครับ ตอนนี้ถูกผูกเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ปล่อยไม่ได้ครับ แปดเดือน ตัวโตนะครับปล่อยไม่ได้ ถ้าปล่อยไม่รู้จะไปขึ้น สวนใครก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ไอ้นี้ขึ้นสวนอย่างเดียว <coughs> เข้าสวนอย่างเดียวครับ จะสวนตัวเอง สวนคนอื่น มันขึ้นหมด นะครับเนี่ย ไอ้ดื้อ สงบเสงี่ยมครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีให้กินครับช่วงนี้ ฝนไม่ตกมาน่าจะ โอ้ ตั้งแต่ เดือนกุมภาครับฝนไม่ตก เดือนกุมภาทั้งเดือนนี่ก็ มีนาจะสิ้นมีนาแล้ว นะครับ ฝนก็ยังไม่ตกเลย ครับ หญ้าก็เริ่มแห้งนะฮะแห้งตายไปเรื่อยครับ ตอนนี้คือผูกผูกใส่ร่มอย่างเดียวครับ เพราะอากาศร้อนนะครับ ก็ร้อนเหมือนเราครับ เราเองร้อนเลย มองหามองหา ไอ้ดื้อ เดี๋ยวสักพักแดดร่ม แดด ร่มกว่านี้นะครับ ก็จะพาน้องออกไป ไปกินหญ้าครับ กินหญ้าก็ ไม่ได้มีหญ้าอะไรเยอะแยะครับ ก็เปลี่ยนที่ผูกนะครับประมาณนั้นนะแต่ไป จากเปลี่ยนจากในร่มไป ออก แดดนิดนึงครับผม เพราะว่าน่าจะ สักพักก็น่าจะคลายร้อนได้ครับ ก็ไม่มันอากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับก็แบบ แดดมันแรงครับมันไม่มีมันไม่ค่อยมีเมฆครับแต่ว่า อ่ามันก็มีลมอยู่ครับ ลมก็ยังพัดเย็นอยู่ ไปดูใกล้ๆครับ ไอ้ดื้อ นะครับ จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ แปดเดือน เขินกล้องครับโตแล้วเขินกล้องเหรอ อ๋อ ทำความสะอาดไข่ นะ ก็ก็ ปล่อยน้องปล่อยให้ ไอ้ดื้อได้กินหญ้านะครับไปแล้วครับเรา